ค่ะสำหรับใบนี้นะคะเขาก็จะเป็น2ซิปนะคะ เป็นทรงกล่อง2ซิปไซส์ใหญ่นะคะ รุ่นนี้เขาจะเป็นหนังทั้งใบเลยนะคะ ตัวด้านหน้านะคะเขาจะเป็นหนังสีเขียวแบบเขียวขี้ม้าเขียวเข้มนะคะ พิมพ์ลายโค้ดนะคะ แล้วก็ด้านข้างเขาตรงนี้จะเป็นหนัง สีเขาก็จะไม่ขาวมาก คือแบบไม่ได้ขาวสว่างนะคะ อมครีมนิดๆนะ แล้วก็ข้างล่างเขาก็จะเป็นหนังสีเขียวขี้ม้าเหมือนกันนะคะ ส่วนด้านหลังเขาก็จะมีช่องให้1ช่องนะคะ ตัวนี้เขาก็จะมีช่องให้ทั้งหมด 2-3 ช่องนะคะ ก็คือช่องซิป2นะคะ แล้วก็ช่องข้างหลังอีก1เดี๋ยวเรามาดูช่องซิปกันก่อนนะคะ ช่องซิปด้านหน้าไม่มีอะไรเลยนะคะ นี่ เป็นช่องโล่งๆเลยนะคะ ส่วนช่องด้านหลังตรงนี้นะคะ เขาก็จะเป็นช่องโล่งๆ แล้วก็มีช่องเล็ก ให้ฝั่งนี้อีก1ช่อง แค่นี้นะคะสำหรับใบนี้ คือใบนี้ใบใหญ่นะคะ ใส่กระเป๋าสตางค์ยาวได้ใส่ของได้จุนะคะ เยอะแยะมากมายนะ ก็รุ่นนี้นะคะเขาจะมาพร้อมกับสายสปอร์ตนะคะ เดี๋ยวนุ่นสะพายให้ดูนะ สายสปอร์ตตัวนี้เขาก็สามารถปรับระดับได้นิดหน่อยนะสะพายเราก็ประมาณนี้นะคะ ไม่เล็กไม่ใหญ่เกินไปก็ จุของได้เยอะค่ะ ถ้าเกิดลูกค้าท่านใดชอบนะคะ ก็สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะสำหรับใบนี้นะ